น้องคะ คิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
น่าจะได้ไม่เยอะครับ เทไปบางบทเหมือนกัน
น้องคะ
ครับ
คิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
ตอนทำผมตื่นเต้นมากน่าจะผิดไปเยอะเลยครับ
ว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
น่าจะผิดหนึ่งข้อครับ
น้องคะคิดว่าได้ A level เท่าไหร่คะ
หนูไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ
น้องคะคิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
พยายามเยอะมากครับ ได้เกินครึ่งก็ดีแล้ว
น้องคะคิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
200ค่ะ
น้องคะคิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
คิดว่าเรื่อยๆครับเฉย
น้องคะคิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
ไม่ค่อยแน่ใจเลยค่ะ น่าจะไม่เยอะมาก
น้องคะคิดว่าได้คะแนน A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
ผมไม่หวังอะไรมากได้เกินครึ่งก็ดีแล้วครับ
น้องคะคิดว่าได้ A level วิชาฟิสิกส์เท่าไหร่คะ
สัก 350 ค่ะ